หืม เป็นแขก อุ้ย โอ้โห โห สุดยอด
พี่สั่งพ่อเข้าสิงเหรอ
พ่อเลยล่ะ เสียงคุณผู้ตื่นนอนมันเลยแตกพาน
สวัสดีครับลุง
อ๋อ
เพิ่งตื่นแล้วครับลุง
อ๋อ จ้าจ้าฉันมาคนเดียวจ้าไม่ไม่ได้ไม่มากับใครไม่ได้มากับลุงจ้า
เออก็
จ้า
ก็ก็คนเดียวไงครับก็ก็ผมหวัดดีลุงไง
จ้า สวัสดีลุงอุ้ย อุ้ยตายแล้ว
เออเอา
หรือว่า ลุงเรา จะมีอิทธิฤทธิ์ปรากฏตัวมาให้เห็นคุณคะ
ครับเอาเดี๋ยวเดี๋ยวผู้หญิงผู้ชายเนี่ย
อ้าวแล้วคุณเห็นฉันเป็นอะไรล่ะคะ
เออ
ฮะ
มองไม่ไม่ชัดครับมองไม่ชัด
อะไร คุณเป็นแขก
ครับผม
ของพี่ชายใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
หัวนิ่งๆอ่ะนะพี่ชายฉันนะจ้า
อ๋อนี่น้องสาวของพี่คนหัวโล้นน่ะเหรอ
จ้า
อ๋อครับ
แล้วแล้วมามาวันนี้ จะเอาชั่วคราวหรือค้างคืนนะคะ
เออก็จะจะมาค้างคืนครับ
มาค้างคืน
ครับ
แล้วแล้วตกลงราคาให้ฉันเท่าไหร่ล่ะคะ
เออไม่ไม่ได้ตกลงอะครับ
สบู่มีมาเปล่า
ไม่ไม่มีครับ
ไม่มี
ครับ
อ๋อสงสัยจะเหมารวมเลยใช่ไหมจ๊ะ ไม่แพงไม่แพงมาลบหล่อวิตาย
ครับ ครับ
นี่ตายแล้ว นี่พี่ชายฉัน เอาแขกมาให้แถมยังมีเด็กมาให้ด้วยบ้าไม่ได้นะเด็กคนนี้ไม่ได้เลยนะคุณ
ทำไมครับ
ตกลงกันก่อนนะคะ ถ้าคุณจะค้างคืนก็ค้างได้คนเดียวนะคะเด็กนี่ค้างไม่ได้ถ้าเอาเด็กค้างด้วยจะคิดอีกราคานึงค่ะ
เอ๊ะเอาแล้วแล้วลูกผมจะไปอยู่ไหนก็ต้องอยู่กับผมดิครับ
เอาต้องคิดอีกราคานะคะ
อีกราคานึงเหรอ
ค่ะ
เออคิดค่าอะไรผมไม่เข้าใจครับเนี่ย
ก็ค้างคืนกับฉันนายไปเข้าห้องเลยเอาเด็กวางไว้ข้างนอกวางไว้สุ่มก่อนนะมา
อุ้ยเดี๋ยว
อะ
ค้างคืนอะไรเนี่ย
เอ้าก็คุณเป็นแขกพี่ชายฉันไง
นี่
แต่ว่าฉันไม่ได้ติดเบอร์วันนี้
คุณเข้าใจผิดแล้วผมไม่ได้มาเที่ยวอะไรแบบนั้น
ติด เข้าใจผิดอะไรคุณเข้าใจผิดอะไรคะอืมอืม
อย่า อย่าอย่าลุงลุง
อืมนี่นี่เดี๋ยวตบปากเลยเรียกลุงสวยขนาดนี้เรียกลุง
ผม ผมมาหนี
ว่าไง
หนีร้อนมาพึ่งเย็นผมไม่ได้มา
แล้วคุณว่าไงลุงพูดมาซิเนี่ยเราเพิ่งเย็นยังไงอ่ะ
เออ อย่าครับผมผมผมมีเมียแล้ว
ฮะ อุ้ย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 ขนลุกเลยอ่ะ
โอ้
ขนลุกเลยเป็นอะไรคะ
หนาวครับ
เฮ้ยนี่ กลิ่นมือเหมือนกลิ่นแกงส้มจังนะ ฮะ
ผมกินกินข้าวมา
คุณคะคุณยังไงคุณผู้ชมเข้าใจหน่อยว่าคุณมันเป็นแขกอะไรคะ
อย่า อย่า อย่าทำงี้ผมไม่เคยครับ
ไม่เคยสาบานสาบานไม่เคย
ถ้ายิว ไม่ไม่เคยเจอแบบนี้
จะหนีไปไหนล่ะ
โอ้ย
แหม
เบาๆครับ
เอาอย่างนี้แล้วกัน เข้าบ้านดีกว่าเนาะไปตกลงกันที่บ้านในบ้านดีไหม
เออ
มามา
ผมผมผมยกยกเลิกได้ไหมครับ
ไม่ไม่ต้องยกเลิกไม่ต้อง
โอ้ยเดี๋ยวอะไรเนี่ยเฮ้ย
แตงแวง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 
ช่วยด้วย ดุยไอ้ดุย
เฮ้ย ทองหยด
เฮ้ย อะไร แหมมึงไม่น่าทักนะเนี่ยกูกะแต่ยกแล้วนะเนี่ย
เฮ้ยน่าเกลียดทำอะไรเนี่ย
หนึ่งคนคนนี้
อุ้ยอุ้ย
คนที่โลกฉัน
อะไรอะไรคะ
ถูกห้องอุ๊ย
เฮ้ย อะไร
ขอโทษ
แหมถือดอกไม้ไม่ได้เลย
นึกว่าเป็นน้องครีม
โอ้ มึงก็ไม่ใช่ครีมนะขี้ เดี๋ยวพี่มาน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 ี่
เออ
อุ้ย
คุณแดนมานี่ เฮ้ย
อะไร
เราเป็นผู้หญิงยิงเรือ
ช่วยด้วยดิ
นี่นี่
เออคุณแดนครับ
แกจะบ้าหรือไงมานั่งก่อน
คุณ คุณแดนเขาตกทุกข์ได้ยากเขาพาลูกมาเนี่ยทำตัวอะไรเยี่ยงนั้น
มึงมาคุยกูข้างนอกมึงคุยข้างนอกเลย พูดเองไม่ได้เหรอพี่พาแขกมาแขกของพี่ใช่ไหม
ไม่ได้แขกมามาเที่ยวมึงนะเนี่ย
อ้าว
นี่มึงเป็นน้องสาวยัง ยังเปรียบตัวเองสูงส่งถึงขนาดนั้นอีกเหรอ
แม่ใช้คำพูดดีมากเหมือนกันจีน้องอย่างไงอย่างนั้นเลย
พี่ไม่ได้กันซี พี่เป็นห่วง ห่วงความเป็นสาวของเธอ
ไม่ โอ้โห
เฮ้ย
ห่วงความเป็นสาวคุณแล้ว
โอ๊ยโอ๊ย
โอ้ยโอ้ยพี่
โอ๊ย เนี่ยไอ้เนี่ย
ไม่
โอ๊ยมัน
อะไร เป็นอะไร
อุ้ยกระเดือกแทบแตก โอ๊ยโอ๊ยไอ้ตอนเนี้ยมันเนาะ
ตายแล้ว เน่เน่อย่าไปโทษโต๊ะเถอะ
แค่แค่
เอาเถอะเอาเถอะนี่เธอคะ
โอ้ นี่
เธอมาเธอมาครับพี่ชายฉัน
ใช่
เธออย่ากลัวฉันเลยกลัวอีตัวนี้ดีกว่านะ
ผมเป็นผู้ชายด้วยกัน
นั่นแน่
และน้องสาวผมครับอันนี้อันนี้ลูกชายใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้มนะ
จ้าคุณ
เออ ผมกลัวลูกกลัวลูกยังไม่ปลอดภัยแล้วครับ
ผมผม โอ้ยไม่ต้องกลัวผมไม่กินเด็กหรอกครับ
เฮ้ยตายนี่ขอพูดเลยนะไม่กินเด็กอะไรเมื่อคืนเนี่ยมึงยังเสียไปตั้งสองร้อย
เดี๋ยวนะ
อ๋อทำบุญ
พี่ชาย
เด็กมันไม่มีตังค์
โอ้
เหรอ
มันไม่มีตังค่าหน่วยกิต
เขามีลูกมาด้วยลูกผู้หญิงผู้ชายจ้า
ผู้ชาย
ลูกผู้ชายนั่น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 
เฮ้ย
น่ารัก ชง
นี่
เออ
พี่ชายฉันน่ะเห็นเด็กผู้ชายนี่ไม่ได้แล้วจ้ะเห็นทีไรนะกระเป๋าตังค์ฉีกทุกทีเลยเธอ
คนบ้านป่าจะไปเอากระเป๋าตังค์ที่ไหนมา
มีก็แล้วกันเพราะว่าพี่ชายฉันเป็นคนที่กระเสือกกระสน
ชอบ ชอบคิดไปเองเออคุณแดนแล้ว
เออ ครับ
คุณจะอยู่ที่นี่ค้างอยู่ที่นี่ก่อนเลยหรือจะจะยังไงคุณบอกมาเลยแต่ลูกคุณเนี่ยผมจะเลี้ยงดูให้
ผมขอลูกคืนแล้วผมไปเดี๋ยวนี้เลยดีกว่าครับ
อ๋อ
ว้ายเดี๋ยวดิ
คุณแดนครับคุณจะรีบไปไหนคุณลำบากขนาดนี้คุณไม่มีที่อาศัยคุณมาอยู่กับพวกผมเนี่ยคุณไม่ต้องกลัวต้องคุณต้องเข้าใจพวกผมด้วยนะครับเพราะว่าผมเป็นผู้ชายครับ
แหมนี่ไหนมาแล้ว แดนคะ คุณแดนคะพี่ชายฉันในใจบุญชอบอุปการะเด็กอย่างนี้เป็นนิสัยประจำเนี่ยพอแล้วพอแล้วตายแล้วเดี๋ยวจำปีลูกของหายหมดมึงเห็นไม่ได้เลย
เออลูกนี่
นี่เสด็จนี่
ผมผมไม่ปลอดภัยอะผมไม่ว่าหรอกแต่ลูกผมจะปลอดภัยไหมเนี่ย
อืม
ปลอดภัยครับถ้าหากว่าผมสองคนเลี้ยงดู
ปลอดภัย ฮะ
ลูกคุณ ต้องดีขึ้นมาและนิสัยจะดีและจะไม่ก้าวร้าวจะเป็นผู้ชายแก่นแก้วแสนสนเหมือนพวกผมครับลูก
ลูกผมจะติดคุณสองคนไหมเนี่ย
คุณจะคิดมาก คุณน่ะชอบคิดไปเองคิดล่วงหน้า
คุณคะฉันว่าคุณสละชีวิตตัวเองให้พวกฉันเถอะค่ะเพราะคุณไปไม่รอดแล้ว
ไม่ นี่เอาอย่างงี้
พี่ชายฉันเป็นผู้ชายจริงๆเขาไม่ชอบมั่วสุมกับผู้ชายหรอกเขาแสดงเป็นอย่างนี้นะคะเขาแสดงเป็นการแสดงค่ะแต่สันดานเขาว่ายิ่งกว่านี้นะคะ
อ๋อ
คุณเชื่อฉันไหม
ชีวิตผมกำลังเดือดร้อน
ครับครับ
ผมหนีร้อนมาพึ่งเย็น
โอ้โถพ่อคุณ
ยังไงก็ ผมฝากดูลูกผมด้วย
คุณไม่ต้องห่วงคุณแดน
เอ้ย
ไป จะไปทำอะไรจะไปทำธุระอะไรรีบไปอย่าดูแลเด็กให้
หิวข้าวพอมีข้าวกินไหม
โน่นในห้องน้ำไปหาเอา
ไปหาเอาเลยค่ะแต่ว่าต้องบีบหน่อยนะมันแข็งนะ
ข้าวมันอยู่ในห้องน้ำแล้วพี่
อ๋อห้องน้ำมันติดกับห้องครัว
อ่าไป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 กินข้าว
ลูกลูกผมยังไม่ได้กินนมมันเลยอ่ะ
ไม่ตายไม่เป็นไรเดี๋ยวให้กินเดี๋ยวให้กินนมฉันเองกินเลยลูก
เอ้ยนมอะไร
นมฉันมีเอาหน้ารับรองลูกคุณรอดชีวิตแน่
ไม่ต้องห่วงคุณแดน
ดูแลลูกผมด้วย
จ้า
อีกอย่างยังไม่ได้ตั้งชื่อเลย
คิ้วโดกจังเนาะ
ถ้าเป็นไปได้
ยังไม่ได้ตั้งชื่อได้ตั้งชื่อลูกผมด้วยนะ
จ้าเดี๋ยวจะตั้งให้ไปเดี๋ยวเป็นธุระให้
ครับเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมตั้งให้ครับ
สมองผมไม่ทำงานแล้วไม่รู้จะตั้งชื่ออะไร
ครับ
ตั้งให้ด้วยนะ
โหเป็นห่วงนะอย่าคิดมาก
พอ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  ไปหาข้าวกินก่อน
ครับไปกินข้าวนะกิน
ไป
เอ้ยกระต่ายนี่กินได้ไหมเนี่ย
ข้าว โอ้ยมาถึงก็จะยันหากระต่ายแล้วนะ
นั่นเดี๋ยวสิ ไปไปเลยในครัวเลยมีจ้า
กินแต่กระต่ายเหรอ
จ้า
มานี่มานี่ตั้งชื่อ เป็นเด็กผู้ชาย เฮ้ย ทองดอกจะตั้งชื่อไม่ไว้ใจไอ้แดนซะแล้ววะ
ไว้ใจเรื่องอะไร
มายังไม่ ไม่ทันไรจะกินกระต่ายเราซะแล้ว
นี่
ถ้ามันกินกระต่ายเราจะไม่ว่าถ้ามันกินกระตุ๊ดเนี่ยกูเคืองมากเลย
นี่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 ยังไว้ใจมันกินกระต่ายฉันทำไมไว้ใจแกจะกินเขาอะสิคืนนี้
เฮ้ย
นั่นน่ะ
บ้าบอคอแตกเฮ้ยตั้งชื่อตั้งชื่อตั้งชื่อ
มึงก็ไว้ใจได้ที่ไหนล่ะ เป็นเด็กผู้ชายด้วย
พ่อมันชื่อแดน
ฉันชื่ออะไรนะ
ทองดาก
แล้วพี่ล่ะชื่ออะไร
ชื่อไอ้ดุยต้องมีอักษรดอเพราะว่าในบ้านเราก็มีอักษรดอสองดอแล้ว
ไอ้ดุย เออ ใคร
อักษรดอ
ไม่ต้องเอาดอนักมา ดีไหม ชื่ออะไรดีนะลองคิดสิ
ชื่อ ลีลาวดี อ๋อชื่อพ่อมากเลยอ่ะ
ลีลาวดีเพราะตรงไหน
เด็กผู้ชาย
ก็เรียกผู้ชายชื่อลีลาวดีแล้วน่าเกลียดจะตาย
ชื่อทัดดาว <laughs> ก็ได้นะฮะ
อืมหักพ่อมึงสิ อีบ้าเอ้ยเด็กผู้ชายจะตั้งมาดีๆหน่อยสิ
ชื่ออะไรล่ะก็ตั้งอะสิ
ชื่ออะไรดีนะ
อย่าเรื่องมาก
เฮ้ย พี่ฉันนึกออกแล้ว ให้ชื่อเจ้าเดือนก็แล้วกัน
โอ้
เอ
ยอยู่กับลุงนะ
อ เออมาอยู่กับแม่นะ
อืมอันนี้เป็นแม่อันนี้เป็นลุง
ใช่ อืมลงกับป้าคนเดียวกันเลย ให้อยู่กับฉันดีกว่า
ไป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 
ให้อยู่กับฉันดีกว่า
ไปอาบน้ำอาบน้ำแล้วเอาไปกินนม
ป้าไปไปอยู่กับแม่นะไปอาบน้ำกินนมนะจ๊ะเอ๊
มาเร็วเร็วเร็ว
นิสัย ผมดื้อชื่อบัณฑิต เพราะผม มีสิทธิพิเศษ ใครมีปัญหา มาก่อเหตุ ลองกับลูกขุนเดชก็ได้ พ่อให้ท้าย ถ้าใครมาท้า ไม่ต้องเจรจา ชี้แจง นิสัยผมหาม ชอบกำแหง นิสัยตะแบง เบนบาย ใครเก่งกับเรา ก็เข้ามาเลย บัณฑิต ไม่เคยกลัวใคร ปวดหัวทุกวัน พอตื่นมาคิดถึงหน้าไอ้ดิน พี่ชายของเรา คิดปุ๊บปวดหัวปั๊บ เอ๊ะทำไมชีวิตของฉันเนี่ยนะ บัณฑิต พ่อก็ตามใจ แต่ทำไมไม่รู้ เกลียดขี้หน้าไอ้ดินซะอย่างนั้น ก็อย่างว่าละ ไอ้เราเนี่ยมันรู้ความจริง ว่าแท้ที่จริงแล้วไอ้ดินเนี่ย มันไม่ใช่ลูกของพ่อเรา แต่บอกใครก็ไม่ได้ เก็บเอาไว้คนเดียวเพราะพ่อเขาสั่งเอาไว้ ทุกวันเราต้องไปแกล้งไอ้ดินมันวันนี้ก็เหมือนกันอย่าหาว่าฉันร้ายเลย ฉันทำหน้าที่ของฉันแค่นั้นเอง ฉันต้องไปแกล้งมันเพราะมันเป็นเรื่องปกติของฉัน ใจมันดิด ผิดธรรมดา เกลียดขี้หน้า มันจริงนี่ โถไอ้ดิน สิ้นความดี ช่างบัดสี ในทุกสิ่ง เพราะรู้เรื่อง เบื้องหลัง แปลกใจจัง ในความจริง เลือดต่างสี ไอ้ผีสิง เจ็บใจจริง ขึ้นใจ
ดอกไม้สวยจังเลยอ่ะ
เห็นด้วยนะ
อุ้ยน่ารักไปหมดเลย อย่างเงี้ยมาบ่อยๆก็ดีนะ
ดวงเอ๋ยดวงใจ จะขาดร้อนร้อนเมื่อถึงตอนอยู่เดียว มันข้าวคอยเขียวอยู่กลางทุ่งนา ขาดฝนมา ประโปรย น้ำค้างไม่พลม ลมก็ไม่โชยต้องคอยชูรวงรอวันรุ่งโรย อ่อนละหอยหมดแรง เหมือนคน มีกรรมโชคช้ำเดียวได้กลัวโชคร้ายมาแซง คอยคิด ระแวงเมื่อยามที่ขาดผู้ชม ให้ตรงตรง อุรา มองดู เดือนดาวพลังพลาวตา เขายังมีเพื่อนลอยเกลื่อนนภา แต่ฉันมาขาดเพื่อนใจ โอจันแจ่มฟ้า อย่ารา ห่างเหินกลัวช้ำเหลือเกินกลัวต้อง เผชิญกลัวต้องโดนมังเมินอย่าไม่มีใคร ดิโปรดส่องแสงอย่าแกล้งให้เหงา มาเป็นเพื่อนเรา พร้อมด้วยเดือนดาวยามเมื่อถึงคราวเดียวได้ ต้องฝืนระทมตรมใจ กายจำต้องฝืนอายอยู่คนเดียวไม่เคยรักใคร เลยจริงเชียวโปรดจง ได้เลี้ยวมาแล เหมือนดวงจันทร์นั้นต้องมืดมน ดูสับสนปลวนแปร เพราะเป็นคนอ่อนแอยอมแพ้โชคชะตา เลยต้องมาเฝ้าคอย วอนทั้งดาวเดือนที่เลื่อนลอยช่วยบอกใครๆหัวใจ เราคอยดวงใจ น้อยๆจากใคร สักคน
น่ารักทั้งคนร้องเลยโอ้ร้องเพราะจังเลย
เรือนไม้ ใหญ่
สวยทั้งนั้นเลย
ท้าย อุทยาน ดวงดาวเบิกบาน สบายเป็นลูกคุณนางวางไหน ก็ไม่ให้ใคร มาคม ก็ไม่ให้ใคร มาคม สาวรักนวล สงวนน้ำก็ไม่ให้ใครไต่ถามดูถูกชีวิต สดใส ไม่ คลายโศกไร้ซึ่งความทุกข์ท่วมทน ไม่สร้างเรื่องเออเช้าให้เราฉัน ชีวิต สำราญ รื่นรม
คืนดีดีใจจังเลยสวยหมดเลยอะอะไรก็ไม่รู้น่ารักอะ
ทั้งพ่อและแม่
โอ้
ตามใจดวงดาวเป็นอย่างดีไม่ว่าอยากจะได้อะไรพ่อและแม่ไม่เคยขัดใจแต่สิ่งสิ่งเดียวที่พ่อน่ะสั่งเอาไว้
สั่งว่าอะไรอะ
ก็ไม่ให้ไปยุ่งหรือไปวุ่นวายกับพี่ดินนะสิ
แหม แบบเนี้ยก็ห้ามกันได้ยังไงล่ะ
พี่
แล้วเนี่ยอายุรุ่นนี้แล้วไม่มีผัวสักทีเลยโอ้
เดี๋ยว นี่เดี๋ยวเดี๋ยวพี่จ๋าใจเย็นๆก่อนนะเราอยู่กันสองคนไม่ต้องโหวกเวกโวยวายที่ฉันหมายถึงนะฉันสงสารพี่ดินพี่ดินนะต้องทำงานบ้านทุกสิ่งทุกอย่างพ่อเนี่ยเหมือนแกล้งไม่สงสารพี่ดินแม้แต่สักนิดเลยฉันน่ะ
ย เออ แต่พี่ดีคืนเดียวอะ
ฮะ
อยากให้ เขามีชื่อว่าดีคืนเดียว
อ๋อ แล้วฉันจะคบกับพี่ได้หรือเปล่าเนี่ย
ทำไมอ่ะ
พี่รู้หรือเปล่าว่าวันนี้เนี่ยพ่อไม่อยู่บ้านมันเป็นโอกาสดีเพราะว่าจะได้ไปหาพี่ดินไม่รู้ว่าป่านนี้เนี่ยเขากินข้าวแล้วหรือยัง
ใจตรงกันเลยถ้าเกิดพี่ดีนเขาเห็นพี่ดีนคืนเดียวเขาจะต้องกินข้าวเยอะเยอะ
ใช่หรือเปล่า
ใช่
นะโถไอ้ใช่ของพี่นี่มันเสียงซะต่ำเลยนะ
เนื้อดอกไม้สวยน้องก็สวย
แหมฉันชักจะเขินแล้วนะ หนู มันนกขมิ้น พอพิน บินมา ไกล รัง โปรดเมตตาสักครั้งช่วยรับฟังหนูหน่อยได้ไหม ชมนิยมใครอยู่
แน่
นางเอกที่รู้ โดนใจ
น่าอิจฉา
จะ เป็นผู้รับใช้ สู่สายตาตรงหน้าเวที
เขาอิจฉาตัวละ
ใครหนอ ประดิษฐ์ ชีวิตเจ้าดิน เมื่อยามได้กินคอยก่อน ยามอากาศหนาว ดินเข้านอน ก็ยัง อาวรณ์หวั่นไหว เจ้าดินมีพ่อ เป็นที่พัก เขาไม่ เคยรัก เหลียวแล ไอ้ดินมีแม่ เหมือนไม่มีแม่ ไม่หัน มาแลโชคลาย เพราะพ่อเขาเกลียด เขาจึงประกาศ ดินไม่ใช่ญาติ ร่วมเยา ไม่ให้เหยียบชายคาขึ้นมากินข้าวดินนั่งกอดเข่า ควรใคร เมื่อยามดินหิว ก็คอยหา ไม่มีใครมาหนีหมด บางครั้งดินอิ่ม บางครั้งดินอด บางครั้งนอนขด เป็นใคร เลี้ยงดินอย่างหมู ให้อยู่อย่างหมา แล้วสร้างดินเกิดมา ทำไม ดินรีบขยื่น จะขึ้น เลื่อนใหญ่ ไปหา แม่ในวันนี้ ทุกท่วมทน เพราะทนเหลือที่ แปลกใจแม่นี้ชะไหน เพราะพอเขาเกลียด ไม่เฉียดไปไกล ก็ไม่สนคำใครช่างเขา จะไม่ ลีลออยู่ต่อแล้วเรา ลืมคำที่เขา กล่าวใคร จะทนไปเพื่อ ไม่เชื่อคำพ่อ ถ้าคืนอยู่ต่อก็ตาย
ใน ตลาด เขามี อะไร อยากรักษาใจที่เจ็บ เป็นแผล สดไม่ รสอักเสบ สุดที่ จะเย็บประสาน อยากรักษา ใจ ก็อายมอง ต้องอยู่ ยังทรมาน